ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปนะ จุดธูป จุดเทียนชัยนำฤกษ์ แล้วก็ธูปเก้าดอก บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วกราบวันนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ผู้ใดมีกล้องก็ถ่ายไว้ ประนมมือได้พวกเฮาเด้อ
เอาฆ้องลั่นไปเรื่อยๆ ที่ละพ่อ
ตีฆ้องไปเรื่อยพ่อใบ
เนี่ยเป็นลมมัน
เอาดอกที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญพ่อทายก เอาท่านพ่อต้องพูดมีโชคมา เทียนดอกที่หนึ่ง จุดตามกฎอาจารย์เลย จุดให้ติดนะฮะ เฮ็ดหยังก็ต้องมีอุปสรรคธรรมดา เอาไฟแช็กจุด นั่นแม่นบ่ เออ แม่นเนาะ ดอกที่สอง เชิญท่านวสันต์ วสันต์ ปิ่นกัน ท่าน อบต. วสันต์ ปิ่นกัน เชิญครับ เชิญ ดอกที่สาม เอา อย่ามองท่าได้ ท่าตรงเนี่ย หัวเทียนนะ ท่าทุกอันเลย ท่าทุกอัน ให้เพิ่นจุดเลย เอาท่าทุกใส่เลยนะ เอาท่าหลายๆ ท่าทุกใส่เลย ท่าทุกใส่ จุดต่อจากท่านวสันต์ เอาดอกที่สี่ เรียนเชิญคุณป้าสำเรา ป้าสำเรา อินยา มาจุดหน่อย มาจุดหน่อย มาดอกที่สี่ มาจุดดอกที่สี่ นั่นน่ะ จุดดอกที่สี่ ดอกที่สี่ ท่าใส่ไว้ เดี๋ยวรอเทียนชนวน จุดของอาจารย์นำ เอาดอกที่ห้า คุณแม่จัน เดี๋ยว คุณแม่จันกำไรวงศ์ เรียนเชิญคุณแม่จันดอกที่ห้า โอเค ดอกนี้ แม่สำเราจุดข้างบนให้ติดหน่อย ข้างบนไม่ติด ป้าสำเรา ป้าสำเราจุด เอาดอกที่หก ดอกที่หก แม่ทายิกา ผู้ใดอาวุโสมาแม่ ไปแล้วอาวุโส เบิ่งดูผู้ใดอายุหลายกว่าหมู่อะ เอาแม่นิวัน พ่อพันศรีมา ตัวแทนมา มา ดอกที่หก ดอกที่หก เทียนดอกที่หก ดอกที่ 7 ขอเรียนเชิญคุณดุจเพชรจันดากูล ดอกที่ 7 ดอกที่ 7 เรียนเชิญนี่เจ้าภาพ เจ้าภาพเป็นหนึ่งท่าน ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย ขอเชิญแม่อุไร คุณพี่สังทิพย์บ่ ศรีหาบุตรเนาะ แม่นบ่ มา มาคู่กันนี่ มา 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 จุดนี่ นี่ดอกนี่ นี่คุณแม่ แม่เฮียน จุดดอกนี่ จุดยัง แม่เฮียนนี่จุด เอาจุดดอกนั้น อันนี้ของคุณพี่ดุจเพชรจันดากูล ศรัทธาจากออสเตรเลีย สุดท้ายมา ดอกคู่มา ได้ละ คุณพี่สังมา เรียนเชิญมานี่ มานี่ กับแม่ไรนี่มา ดอกที่ 9 ดอกที่ 9 ผู้เชิญมาจุดนี่มีแต่ผู้มีบารมีเด้ เป็นบุญเป็นกุศลนี่ มาจุด จุดคู่ จุดจับพร้อมกัน จับด้วยกัน ตั้งจิตอธิษฐาน จุดสุดท้ายเป็นจำนวนเก้าดอก ป้าสำเราจุดธูป จุดธูปตามจำนวนเด้อ ป้าสำเราเด้อ เอาแม่สายบัวไปจุดธูปเลยเด้อ จักเก้าดอก ผู้เฒ่าผู้แก่เฮามา แม่นาลี มาจุด แม่น้อยเจริญตาจุดธูปดอกของพ่อใหญ่เฮาพุ้น เก้าดอกพุ้น พุ้นอยู่ทางด้านหน้าพุ้น ไปจุดอยู่หน้าพระประธานนะหลวงพ่อใหญ่ จุดธูปเก้าดอก ติดบ่ ติดให้มันติดคักๆ กันนะ ติดแล้วล่ะ มันก็ไหม้ มันบ่ดับหรอก ให้จะได้พาทำพิธีอัญเชิญเทพเทวดา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภควโหติ โลกนาถัง อภิปูชยามะ สัพพพุทธัง อาราธนานัง สัพพธัมมัง อาราธนานัง สัพพสังฆัง อาราธนานัง คุณบิดา คุณมารดา อาราธนานัง คุณครูอุปัชฌาย์ อาราธนานัง สัพพเทวานัง อาราธนานัง สัพพพรหมา อาราธนานัง สัพพพุทธัง ประสิทธิเม สัพพธัมมัง ประสิทธิเม สัพพสังฆัง ประสิทธิเม คุณบิดามารดา ประสิทธิเม คุณครูอุปัชฌาย์อาจาริยา ประสิทธิเม สัพพเทวา ประสิทธิเม สัพพพรหมา ประสิทธิเม Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Suṇantu bhonto ye devā asmānakkhattā ดูราฝูงเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันยังอยู่ทั่วทิศทั่วขอบเขตจักรวาลในวิมานเหลี่ยมโลก ทั้ง 16 ชั้นฟ้า ทั้ง 15 ชั้นดิน 14 ถิ่นบาดาล ขอเชิญท่านลีลาญาตายุรญาติ หกบาทออกจากวิมานสู่สถานมงคล อันผู้ข้าทั้งหลายตกแต่งมีธรรมพิธีอันประเสริฐเลิศดิเรกชัยโย มโหฬารเป็นอเนก เชิญองค์เอกแทนหลวง เชิญพระสงฆ์เป็นเจ้า พระแผ่นเฒ่าเชิญมา พระสังฆา พระผีบวรมีเทวราชผู้องอาจทั้งหลายอันมีในอากาศ ยมราชธรรมเที่ยงผู้บ่แยงอำนาจ ทั้งนางนาฏแม่ธรณี พระอัคคีก็กลุ่มคงคาตุ่มแรงง่ายอีก พระไพรทรงเดชเชิญเสด็จดุมดาวเข้าสู่มณฑล เชิญองค์พญานาคทุกตนครุฑเจ็ดเดือนฟ้า ภูมิปรึกษาป่าไม้ยอมน้ำวังเวียน เอื้อนพระภูมิเจ้าที่ผู้นำโปกคงขังควงขาอยู่สบายท่านทั้งหลาย คันเสด็จมาแล้วประทับแก้วแท่นอาจเชิญปราสาทอวยพร ข้าพเจ้าขอถอดดวงจิตดวงธรรม อันพวกคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงจิตดวงธรรมแห่งองค์พระแก้วมรกต องค์หลวงสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ร่มเย็น บารมีธรรม องค์พระมหามุนีศรีรัตนโคดม องค์พระพุทธชินราช องค์ดวงจิตดวงธรรม ขององค์หลวงพ่อใหญ่ องค์หลวงพ่อขาวในวัดวาอาราม ตลอดจังพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ ณ ภูมิสถานแห่งนี้ จงได้เสด็จมาร่วมกันอนุโมทนา รับเอาขันอัญเชิญอันดอกไม้ มีผู้ข้าทั้งหลาย อันมีประธานฝ่ายสงฆ์คือท่านพระมหาโสภณ โกวิโท เจ้าอาวาสวัดคลองหินปูน พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ทุกรูปทุกองค์ พร้อมด้วยพ่อทายกแม่ทายิกาทั้งหลาย ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องได้จัดทำพิธี บวงสรวงถวายอัญเชิญพระพุทธรูปในเทศกาลมหาสงกรานต์ คือดิถีอันเป็นมงคลมื้อนี้ตรงกับวันที่ 13 วันเสาร์ที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ตามประเพณีโบราณอาจารย์ ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงได้เสด็จลงมารับเอาขันดอกไม้เพื่อความสุขความเจริญ แห่งวัดวาอารามพวกผู้ข้าให้มีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสมี มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เจริญย่อๆ ยิ่งๆ ให้เกิดความสามัคคีสุขสวัสดีตราบต่อเฒ่า เข้าสู่นิรพานก็ข้าเทอญ สาธุ สาธุ เอาขันดอกไม้ยกถวายวางไว้หม่องเก่าเด้อ ยกมา ยก ยืนขึ้น ยืนขึ้น วางตามมุมคือเก่า วางคือเก่าเด้อคุณแม่เด้อ ให้ถืกทิศเด้อคุณแม่เด้อ กลับไปบ้านนอนบ่หลับ หัวอยู่เบิดมื้อเบิดคืนเด้ <laughs> ฝันว่าได้ถือบายศรีฟ้อนอ้อมบ้านบ่ได้เด้เนาะ วาง วาง วางนั่นล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาธุเด้อ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพยดาทั้งหลาย จงเสด็จลงมาอนุโมทนาในการทำพิธีบวงสรวงเด้อ ในมื้อนี้ทุกท่านทุกตนทุกองค์เด้อ เปิดเอโคไว้โลด อาจารย์เครื่องเสียง เปิดเอโคหลายๆ ไว้เด้อ เอาบัดนี้ที่ทำพิธี อันนี้มันสังฆังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์เทพดาเจ้าทั้งหลาย องค์แห่งหลวงพ่อพระพุทธชินราช องค์แห่งพระแก้วมรกต หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อขาว หลวงปู่ร่มเย็น พระมหามุนีศรีรัตนโคดม องค์ครูบาแพงดวงจิตดวงธรรมของทุกท่านทุกรูปทุกนาม จงได้เสด็จลงมาปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานผู้มาร่วมโมทนามื้อนี้ ให้เกิดปาฏิหาริย์ ให้ฮ่มให้เงา ให้ซุ่มกินเย็นเด้อ ให้มีฟ้ามีฝน อย่าให้มันแล้ง ตก 7 มื้อ 7 คืน สาธุ มันแล้งหลาย มันฮ้อนโพด หลวงปู่ โพดผายเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> มื้อนี้สิมีลำถวาย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนาะ พระคุณเจ้า รอแป๊บหนึ่งเนาะ ปาฏิหาริย์ตัว บัดนี้เฮาสิได้บายศรีพระพุทธรูป ประกอบมงคลเด้อ เสียนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีปีเดือนแก้มถึงเขตพระสุริเยศเข้าสู่ราศี มีจักขุนเป็นปีเป็นเดือนเป็นวันและเป็นมื้อ มื้อนี้แม่นมื้อบุญมหาสงกรานต์ วันนี้เป็นวันมหามงคลอันวิเศษ คือตรงกับวันเสาร์ที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 พวกผู้ข้าทั้งหลาย มื้อนี้เป็นวันมหามงคลอันวิเศษ ฝูงข้าทั้งหลาย ย่อมือถวายใส่เกศเกล้านพเจ้าตนมีรัศมีรัศสีถึงเดือนปีไทยเต่าองค์พระเจ้า จังเสด็จลีลามีวรรณางามผาดข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พร้อมกันมากราบไหว้บูชา ฝูงทั้งหลายเอากันมาขัดลูบไล้ เพื่ออยากได้ยังคำมักคำปรารถนา ฝูงข้าทั้งหลายบ่ได้มีใจทึบหนามาต้ม จังได้ก้มกราบบาทาไหว้พระเจ้าตนลือซาเฮืองโลก เพื่ออยากให้โชคดังคำปรารถนา บ่ได้คาดดาดแก้ว ขอให้แล้วยังคำปรารถนา ฝูงข้าทั้งหลายบ่มีใจทึบหนาด้วยโทษทั้งโกรธโกธา ฝูงข้าทั้งหลาย จึงเอากันมาบายศรีสมโภชพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ทั้งผู้เฒ่าและปานกลาง ทั้งสาวนางและเด็กน้อย มีใจซื่นซื่นซอยใสดี ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้มาขัดสีทรงเกศ อุปเทศผู้หวังผล ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้ทำการกุศลหลายหลาก จึงได้อุปัฏฐากเจ้าทรงธรรม ผู้ได้นำคำสอนพายโพธิสัตว์พ้นจากโอฆะสงสาร ขอให้ถึงนิพพานนั้นล้ำเลิศ บ่ให้เกิดมาโศกีด้วยธรรมชินสีห์ตนเป็นเขาตนแก่นคนและเทวดาทั้งหลาย ตนมีรัศมีอันเฮืองฮุ่งบ่เศร้าตราบเท่า 5,000 พระวัสสา ฝูงข้าทั้งหลายยังปรารถนาต่างบางของปรารถนาเอาสมบัติอันมาก สมบัติหลากโลกีเป็นเศรษฐีมูลมั่ง นับได้สังอสงไขย บางพ้องใจอยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชผู้องอาจในโลกา บางพ้องปรารถนาอินทาธิราชตนเป็นอาจแก่เทวดาทั้งหลาย ปรารถนาเป็นปัจเจกโพธิญาณอันล้ำยิ่งอันล้ำค่าในโอฆะสงสาร บางพ้องปรารถนาเอาพระสัพพัญญุตญาณอันล้ำเลิศนำสัตว์ผู้ประเสริฐสู่นิพพาน บางพ้องมาถึงอรหันตามรรคญาณ ไปพ้องหมดบาปแล้ว คำมักคำปรารถนาฝูงข้าทั้งหลายจังสำเร็จสวัสดี ด้วยความเชื่อพุทธคุณ จัตตาโรธัมมาวุฑฒีประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ จงเจริญในสันดาสันดานแห่งผู้ข้าตราบต่อเฒ่าเข้าสู่เมืองแก้ว คำว่ามหานิพพาน ทุกตนทุกคนก็ข้าเถิด นิพพานะปัจจโย โหตุ สาธุ สทา ติฏฐตุ พุทธรูปัง ธัมมรูปัง สังฆรูปัง สาวกานัง ปฏิทิกัง สาธุ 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 กัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับเด้อ อุกาสะ ภันเต ภะคะวา อะยังกาโล คิมหันตา อุตุกาลสัมปัตโต อิจฉามะ ภะคะวันตัง อภิสิญจิตุง สักกัจจัง อาราธนานัง กโรมะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอประทานพระวโรกาส เวลานี้เป็นหน้าร้อน ฝูงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปรารถนาอาราธนา พระผู้มีพระภาค ลงสรงน้ำด้วยความเคารพยิ่ง ขออำนาจบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้ากระทำในวันนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เอา สาธุ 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 อนุโมทามา เอา ก็ขันดอกไม้ไปถวายองค์หลวงปู่ใหญ่เฮา วางไว้เทิงตักเด้อ เอา ต่อไปเฮาสิทำพิธีถวายผ้าห่ม ผ้าสบายทิพย์ เอามา ยัคเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยัง อิมัง วัตถัง สะปะริวารัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ สังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต อะยัง อิมินา วัตเถนะ พุทธัสสะ ปูชา อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทินัญจะ ปิยชนานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายผ้าผืนนี้ พร้อมกับของบริวารแด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ ไปขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์มาสวดเลย โปรยข้าวตอกดอกไม้ พระคุณเจ้าสวดชยันโตด้วย เอามาถือพานให้อาจารย์หน่อยเร็ว มา มา มาหลายคน มันมีหลายพาน อาจารย์โปรยข้าวตอกดอกไม้ ปะรำพิธีพุ่น ทางพุ่นนำ เอามีหลายพาน เดี๋ยวพวกเราทั้งหลาย เชิญเด้อ เอา ไปขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าชยันโต
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā.
ตามลำดับไปเรื่อยๆ
Katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ผู้ที่จุดเทียนเป็นเจ้าภาพมานี่ โปรยดอกไม้ผู้ละนิดละหน่อยคุณแม่ โปรยดอกกัน โปรยหลวงพ่อใหญ่เฮานำแน่ ท่านพระวสันต์ มาเรียนเชิญครับ มีดอกไม้หลาย เหลือไว้ทั้งหลังนำ
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่มาเลย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่จำศีลมาแล้ว มา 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 ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
อาจารย์ประพันธ์ยกพวงมาลัยพันน่ะมาให้นะ ดอกไม้พวงมาลัยพัน จุด
เดี๋ยวยืนถ่ายอยู่หั่นละ เดี๋ยว
พวงมาลัยอาจารย์กับหลวงปู่ใหญ่เฮา หลวงปู่ใหญ่เฮา หลวงพ่อขาวเฮา
เดี๋ยวอันนี้จัง